ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของต้นฝรั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ ฝรั่งเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่ากัวว่านะครับ มาจากไหนนะครับ มันไม่ได้มาจากประเทศไทยนะครับ มันมาจาก พวกทหารหรือพวกคนในโซนยุโรปนะครับ ที่เข้ามาในช่วงของสมัยอยุธยานะครับ ได้เอาขึ้นมากับเรือสินค้านะครับ แล้วก็เอามาปลูกที่ในประเทศไทยนะครับ ในสมัยอยุธยานะครับ เขาจึงเรียกว่าต้นฝรั่งนะครับ ต้นฝรั่งเนี่ยมีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ ก็หลักๆแล้วจะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือประเภทที่เป็นใบหนาๆกลมๆนะครับ ใบออกกลมๆหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ใบกลมๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ประเภทที่ 1นะครับ ประเภทที่ 2 ก็จะเป็นใบที่วงรีเรียวๆยาวๆแบบนี้นะครับ มันก็จะแตกต่างกันนะครับ มีอยู่ 2 ประเภทหลักๆนะครับ แต่ละชนิดเนี่ยก็จะแบ่งออกไปอีกนะครับ ทีนี้มาดูใบกลมๆก่อนนะครับ ใบกลมเนี่ยนะครับ ใบกลมๆแบบนี้นะครับ ไม่รีมากนะครับ ประเภทนี้เนี่ยจะติดดอกแล้วก็จะร่วงได้ง่ายนะครับ แต่ว่ารสชาติจะดีนะครับ ต้นแบบนี้นะครับ ส่วนต้นที่เป็นแบบใบเรียวยาวๆแบบนี้นะครับ จะติดลูกง่ายนะครับ ลูกไม่ค่อยร่วงนะครับ ติดผลดกนะครับ แต่ว่ารสชาติก็จะสู้ใบกลมๆไม่ค่อยได้นะครับ มันจะแตกต่างกันแบบนี้นะครับ ใบกลมต้นนี้นะครับ เป็นหงเป่าสือนะครับ เป็นพันธุ์หงเป่าสือ ส่วนใบเรียวยาวๆนี่เป็นหงจ้วนสือนะครับ มีอยู่ปลูกไว้นะครับ ปลูกในเข่งเนี่ยเอาไว้ทดสอบนะครับ ทดสอบระบบ ทดสอบปุ๋ย ทดสอบน้ำอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ทดสอบเทคนิคต่างๆที่จะเอาไปใช้ในการปลูกฝรั่งลงดินหรือทำขายในเชิงพาณิชย์นะครับ วันนี้ก็เอาความรู้ไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ